สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ Design for all นะครับ จากคณะสถาปัตย์นะครับทุกวันพฤหัสนะครับ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ ก็ ดำเนินรายการโดยผมนะครับอาจารย์อะตอมนะครับ ก็พี่ปิย่านะครับ
ปีย่าค่ะ
วันนี้ ก็จะพูดยังไงดีมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานหลักสูตรของผมเองนะครับ คือประธานหลักสูตรของ Landscape นะครับ ก็ อาจารย์หนุ่มหล่อนะ ยังหนุ่มอยู่นะครับอาจารย์ครับ <laughs> ก็ขึ้นท่านอาจารย์โกวิทวาปีศิลป์นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้จะให้อาจารย์ เรียกว่าแนะนำตัวเองกับคุณผู้ฟังครับ
แนะนำตัว อ๋อนะครับสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับเมื่อกี้อาจารย์อะตอมก็ได้แนะนำตัวผมไปแล้วเนาะนะครับผมก็ชื่อ
ครับ
อาจารย์โกวิทนะครับวาปีศิลป์นะครับชื่อเล่นชื่ออาจารย์บุ๋มนะครับก็เรียกอาจารย์บุ๋มก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่คณะก็เรียกอาจารย์บุ๋มกัน โดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชา ภูมิสถาปัตยกรรมนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า Landscape นะครับในคณะก็จะเรียก LA นะครับวันนี้ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะครับทั้งอาจารย์อะตอมและก็ปีย่านะครับ ที่ได้มาเชิญให้ออกรายการในครั้งนี้นะครับซึ่งปกตินี้ก็ไม่ค่อยจะมีใครเชิญเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็รู้สึกพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ที่จะมาเล่าในเรื่องของเกร็ดความรู้นะครับในเรื่องของ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
Landscape นะครับที่เกี่ยวพันกับ สิ่งที่รอบตัวเราเนี่ยแหละมาให้ทุกคนได้ฟังนะครับ
เพราะวันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่อง Landscape ในอนาคตนะครับมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องโควิด
ค่ะ
อืม
เรื่องโควิดทั้งปัจจุบันและอนาคต Landscape เนี่ยมีบทบาทอย่างไร
อ่า
นี่ก็คือเป็นธีมของวันนี้
อ่าฮะ
นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมาคุยว่าในอนาคต landscape จะเป็นยังไงนะคะอยากให้อาจารย์หมูช่วยเล่าก่อนว่าณปัจจุบันนี้
ครับ
landscape คืออะไรนะคะอยากให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้เข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะว่าเชื่อว่าบางท่านคงยังไม่ค่อยเข้าใจกับคำว่า landscape อะค่ะอาจารย์
อืม อืม ครับว่า landscape คืออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หากจะกล่าวคำว่าการรับรู้ของคนเนาะเพราะว่า landscape เนี่ยหลายคนอาจารย์เชื่อว่าหลายคนเนี่ย จะคิดว่า landscape คือสวนนะครับ landscape คือสวนนะฮะ
อืม
landscape คืออะไรคือสวนที่อยู่รอบบ้านปลูกต้นไม้ใบหญ้าอะไรประมาณนี้ครับจริงๆ landscape มีความหมายมากกว่านั้นนะครับก็คือ หากจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือ landscape ก็คือสิ่งที่อยู่ในรอบตัวเรานี่แหละนะครับสิ่งที่เรามองเห็นนะครับ
อืม
สิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่จำกัดเฉพาะต้นไม้ใบหญ้านะครับเป็นในส่วนของอาคาร ลานนะครับเสาไฟนะครับต้นไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้จัดเป็น
อืม
landscape ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือความหมายในภาพรวมของ landscape ก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับนั่นคือ landscape นะครับ
ค่ะ
แล้ว landscape นะครับมันมีบทบาทกับเมืองยังไงครับอาจารย์ถ้าเกิดผมพูดแบบว่า สั้นๆก่อนนะครับ
ในแง่เมืองใช่ไหมครับ Landscape จริงๆ
ครับ
Landscape เนี่ยจะว่าไปเนี่ยหากพูดถึงความใหญ่โตหรือความเล็กเนี่ยหากอยู่ในเมืองจริง Landscape นี้มีบทบาทในส่วนของการช่วยสร้างสภาพแวดล้อมในเมืองให้ดีขึ้นนะครับ
อืม
สังเกตไหมว่า เมืองที่ในขณะนี้หากพูดเชื่อมโยงไปถึงโควิดนะครับ เมืองที่ เป็นเมืองที่วิกฤตอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็เกิดการแพร่ระบาดที่ ในวงกว้างอยู่ตรงนี้สังเกตดูว่าสภาพแวดล้อมในเมืองนั้นเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ
อ๋อ
landscape ไม่ดี
อืม
นะครับ
อ๋อค่ะ
landscape ที่มันแย่นะครับเป็นปัจจัยหนึ่งในการช่วยให้โรคระบาดแพร่ขยายตัวได้รวดเร็วนะครับ
อ๋อ
ยกอย่างประเทศอินเดียพวกเรารู้เนาะว่าประเทศอินเดียเนี่ยมีผู้คนเนี่ย
อ่าครับ
หนาแน่นมากใช่ค่ะ
เยอะหนาแน่นมากนะครับและชีวิตสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แออัด
แออัดลำบากนะครับ
ค่อนข้างแออัดอ่าค่ะ
ทีนี้เคยได้ยินว่า social distancing ในการรักษาระยะห่างของโควิดไหมครับนั่นแหละ
อ่า
ค่ะ
ครับพอแน่นมากขึ้นคำถามคือว่าพอแน่นแล้วจะเอาระยะห่างตรงไหนจะเว้นไว้ล่ะครับ
มันไม่มี distance
ค่ะ
เออไม่มี distance
นั่นจึงเป็นคำตอบที่อาจารย์อะตอมถามอาจารย์บุ๋มเมื่อกี้ว่า landscape เนี่ยมีบทบาทยังไงกับเมืองนะครับ
เออ
ตัวนี้เป็นตัวคำตอบหนึ่งแล้วว่า หาก landscape ในเมืองไม่ดีเนี่ย landscape ในเมืองมันดูแย่เนี่ย
อืม
นะครับมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การแพร่ระบาดของโรคเนี่ยโดยเฉพาะโควิดปัจจุบันเนี่ยไปได้ไวขึ้น
อ๋อ
นะครับติดได้มากขึ้นนะครับประมาณนี้เหมือนที่เรานั่งกันอยู่กันเนี่ย
ค่ะ
ทำไมอาจารย์บุ๋มวันนี้โชคร้ายหน่อย ติดโควิดนะครับถึงแม้จะใส่
<laughs>
ค่ะ
หน้ากากนะครับแต่ landscape ไม่ดีเลยห้องนี้มีฉากหลังมีโต๊ะเรานั่งกันอยู่นี้
อ่า
นะ
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
อ๋อ
จะบอกว่าสองท่านก็ต้องกักตัวด้วย
แต่อาจารย์ไม่ได้ติดจริงๆใช่ไหม
ไม่ได้ติดครับรอดตัวไปครับ
อ๋อ อ่าครับก็ เดี๋ยวถ้าเกิดพูดถึงสถานการณ์โควิดเนาะเดี๋ยวเรากลับมาในปัจจุบันอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดเราตัดเรื่องวัคซีนออกไปเนี่ยนะครับ ปัญหาเรื่องโควิดกับที่อยู่อาศัยที่คุณมาได้อ่านเนี่ยนะครับอาจารย์ เรื่อง landscape เนี่ย สมมุติว่าถ้าเราจะปรับเปลี่ยนหรือว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรออกแบบหรือว่า สร้างภูมิทัศน์ให้มันเขาเรียกว่ามันกันโรคเนาะหรือว่าป้องกันเป็นระยะอะไรเงี้ยมันควรจะทำยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ท้าทายอยู่ปัจจุบันว่าเอ๊ะหาก landscape เนี่ยในอนาคตเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยอยู่ในวงกว้างเนาะ ทำยังไงถ้าพูดถึงในบริบทเมืองนะครับเมืองเนี่ยทำไงถึงจะมีพื้นที่ว่างมากขึ้นนะครับเอาง่ายๆเลยคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเมืองใหญ่เนี่ยนะครับ อยู่กันโดยแออัดนะครับทำงานกินข้าวใช้ชีวิตวิถีชีวิตเนี่ยถามว่ามันมีพื้นที่ให้มากพอที่คนในกรุงเทพออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกไหมถามว่ามีมากพอไหมอาจารย์ตอบได้เลยว่ามันไม่มากพอหรอกครับ
อืม อืม
ค่ะ
คำถามต่อไปว่าแล้วทำยังไงล่ะนะครับอาจจะต้องมองที่การใช้ที่ดินในแนวดิ่งแล้วนะครับเรามีตึกสูงเหล่านั้นมีสวนอยู่ด้านบนไหมนะครับ
อืม
พื้นที่เล็กๆเนี่ยสามารถเอา เขาเรียกว่าอะไรนะเอา landscape เนี่ยแทนที่จะแผ่ในแนวราบอย่างเงี้ยตั้งขึ้นได้ไหมนะครับ
อ่า
พอมีสภาพแวดล้อมที่ดีคนก็จะออกมาใช้พื้นที่ข้างนอกเองแต่คำถามตรงนี้นะถ้าถามย้อนกลับไปสภาพปัจจุบันเนี่ยมีสถานที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยที่มันออกหน้าออกไปใช้งานจริงๆแล้วหรือยังนะครับไม่ใช่ออกไปแล้วเจอควันรถเมล์นะครับ
อ่า
ออกไปแล้วเจอควันพิษคนก็ไม่อยากออกนะครับถ้าทำพื้นที่ข้างนอกเนี่ย
ใช่
ให้ดีนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่พอเหมาะนะครับมีความร่มรื่นเนี่ยคนยังไงก็ออกไปอยู่ข้างนอกอยู่แล้วครับการที่คนออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นการกระจายในเรื่องของความเสี่ยงที่จะมาอยู่รวมกันเนาะกระจายกันอยู่เนี่ย
อืม
เชื่อว่าอัตราการติดของโควิดจากสภาพแวดล้อมที่มันดีเนี่ยมันก็จะน้อยลงตามครับอันนี้เป็นคำตอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
เหมือนเท่าที่ฟังเมื่อสักครู่คือนอกจากโรคระบาดแล้วพวกเรื่อง PM 2.5 ที่กำลังแบบมีเยอะแยะเลยในประเทศไทย
อ่
ครับ
ตอนนี้ในเมืองหัวมุมใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ
า
ครับ
แสดงว่า landscape เองก็มีส่วนช่วยเยอะเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ขอต่อยอดจากประเด็นพี่ปิยะเมื่อกี้นะครับกล่าวไว้น่าสนใจเรื่อง
อ่า ครับ
PM เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาก่อนโควิดอีกเราพูดถึงกันมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
ถามว่า Landscape ช่วยนะครับบรรเทาในเรื่องปัญหาเรื่องอะไรนะ PM 2.5 ได้อย่างไร เคยได้ยินคำว่าต้นไม้ช่วยดักฝุ่นไหมครับต้นไม้เนี่ย
อืม
มันมีใบ ที่แตกต่างกันใช่
ค่ะ
อืมครับ
ครับมีใบเยอะต้นไม้บางชนิดใบละเอียดนะครับเช่นมะขาม นะครับบางชนิดใบใหญ่แต่ว่าในตัวใบเนี่ยมีผิวมันในการให้ฝุ่นเนี่ยไป
ใช่อะไร ก็
เกาะติดได้ฉะนั้น PM มากเท่าไหร่ถ้าต้นไม้มีเยอะเท่าไหร่เนี่ยอยู่ในแหล่งที่มันเป็นจุดกำเนิด
อืม
PM 2.5 ในเขตเมืองโดยเฉพาะถนนนะถนนเนี่ย PM 2.5 เนี่ยหลักๆก็เกิดจาก1การเผาไหม้นะครับ 2ก็
ค่ะ
อืม
คือควันเสียจากรถยนต์นี่แหละเป็นอนุภาคใหญ่ๆถามว่าตรงนี้ถ้าเขตเมืองเนี่ยตรงไหนเกิดเยอะสุดก็หนีไปพ้นถนนใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการปลูกต้นไม้ริมถนนเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาการดูดซับในเรื่องของ
ของ PM 2.5
PM 2.5 ได้จากต้นกำเนิดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อืมงั้นก็เราก็ต้องมีการเลือกขนาดต้นใบ
ใช่
อะไรอุป
องค์ประกอบต้นไม้
สรรพคุณของมันโอ้
ครับผมพวกใบความสูง
ร่มเยอะไหมอะไรเงี้ยเนาะฮะ
ใช่ครับพวกนี้เป็นส่วนช่วยเลยนี่แหละครับ
อืม
Landscape คือมันคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราถามว่ามันช่วยในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคได้ไหมก็ช่วยได้อย่างที่
ครับ ครับ
อาจารย์บุ๋มได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้นะครับ PM 2.5 เห็นได้ชัดเลยครับว่าในเมืองที่เขาพัฒนาแล้วนะฮะเอาอยู่ใกล้บ้านเราก็ได้ก็คือสิงคโป
ค่ะ
อ่า
ร์เนี่ยเขากำหนดโซนว่า โซนไหนรถยนต์เข้าได้นะครับโซนไหนรถยนต์ไม่ให้เข้านะครับ
ค่ะ อืม
ในโซนที่รถยนต์เข้าได้เขาก็จะมี ต้นไม้ขนาดใหญ่
ครับ
อยู่สองข้างทางนะครับฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรียกว่า PM 2.5 เกิดมาจากการเผาไหม้ของรถยนต์ได้เนี่ยโดยเฉพาะเชื้อเพลิงที่เป็นรถดีเซลนะฮะมันก็จะถูกไปต้นไม้ดักจับเพราะมันฟุ้งไปในอากาศใช่ไหมฮะต้นไม้พวกนี้จะช่วยซับช่วยดักจับตรงนี้ได้ฉะนั้น
อืม อืม อืม
แหล่งกำเนิดจาก PM 2.5 จากการสัญจรโดยรถยนต์เนี่ยมันก็จะลดลงไปตามนะฮะในเมื่อเรามี landscape ก็คือต้นไม้เนี่ยที่ดีนะครับตรงนี้ก็จะบรรเทาได้ในเขตเมืองที่ดีไปด้วยนะครับ
ครับ แล้วอันที่ผมถามต่อเนื่องนะถ้าเกิดเรายังพูดในประเด็นของ
ครับ
PM 2.5 อยู่แต่ผมขออนุญาตถามแล้วในชุมชนก็ดีหรือบ้านพักอาศัย
ครับ ครับ
หรือ ในงานพาณิชยกรรมอะไรต่างๆเรื่อง PM 2.5 เนี่ยถ้าเกิดใช้จากผู้ดำเนิน landscape เอามาแก้ไขหรือว่ามาบรรเทาอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะจัดการยังไงครับอาจารย์ครับ
ช่วยได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะและช่วยได้บ้านแต่ละคนเนี่ยถามว่ามีการจัดสวนไหมมันน่าจะมีนะ
อ่าครับ
อย่างน้อยกระถางเล็กๆนะฮะ เมื่อกี้อาจารย์บุ๋มพูดไปแล้วว่าต้นไม้เนี่ยช่วยในเรื่องของการดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กได้นะครับฉะนั้นไม่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยมันช่วยได้อยู่แล้ว
อืมครับ
แต่ถ้าหากบ้านเช่นบ้านอาจารย์อะตอมบ้านอาจารย์บุ๋มบ้านอาจารย์ปิยะเนี่ยบ้านน้องปิยะเนี่ยนะฮะอยู่ติดกัน3หลังซึ่งแต่ละหลังเนี่ย
อืม
มีสวนหน้าบ้านของแต่ละคนนะฮะถามว่ามันช่วยได้ไหมมันช่วยได้แหละนะครับแต่ว่ามากน้อยเท่าไหร่ก็อยู่ที่จำนวนคนที่คิดเหมือนเราแล้ว
ค่ะ
อ่า
ปลูกกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ฉะนั้น landscape ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการบรรเทาของ PM 2.5 ได้อยู่แล้วนะครับ
อื มครับ
เพราะงั้นก็ นอกจากเหมือนพี่ย่าฟังนะคะตอนแรกเนี่ยเรามองมุมมองของพี่ย่านะคะก็มองแค่ว่า
ครับ
landscape คือทำให้ทัศนียภาพสวยงามเท่านั้นเองเหมือน
ครับ
อืม
สองข้างถนนหรือแม้แต่เกาะกลางถนนเนี่ยเราจะมองแค่ว่าช่วยความสวยงามหรือความร่มรื่นเท่านั้นแต่ว่าวันนี้ก็คือเพิ่งมารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วต้นไม้ก็มีส่วนในการดูดซับฝุ่นต่างๆมากขึ้นรวมถึง
อ่าฮะ ครับ ครับ
อืม
ประเภทของต้นไม้ด้วย ค่ะเพราะว่าตอนแรกก็เอ๊ะส่วนมากก็จะเห็นแค่ต้นเฟื่องฟ้าต้นข่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่เคยรู้เลยว่าอ๋อจริงๆเขามีสรรพคุณต่างกัน
อืม
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ใช่ครับ จริงๆเนี่ยยกตัวอย่างนะเอาที่ปลูกแถวๆเกาะกลางสักที่หนึ่งก็ได้ที่เห็นเยอะๆนะมีต้นชา
ค่ะ
อืม
ฮกเกี้ยนใช่ไหมฮะ
อืม
มีต้นแก้วนะฮะซึ่งชา
แก้ว
ค่ะ
ฮกเกี้ยนแก้วเนี่ยใบจะละเอียดมากแล้วพุ่มเขาจะหนาแน่นมาก
อืม
ค่ะ
มีฝุ่นแม้นิดเดียวเนี่ยเขาก็จะเข้าไปติดไอ้พวกนั้นได้แล้วไม่
อ๋
ใช่
ให้ฟุ้งเห็นไหม
อค่ะ
นี่คือประโยชน์เลย
เพราะว่าผมเคยสังเกตเวลาข้ามถนนเนาะเราจะไปเราเวลาผมชอบผมเป็นบ้าอะไรไม่รู้เวลาเดินข้ามถนนเนี่ยผมก็ชอบไปจับต้นไม้ไปดูใบอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ผมเป็นนะมันจะมีฝุ่น ค่อนข้างที่เยอะนะ
ใช
แล้วก็เดี๋ยวพอมี
่
เขาเรียกว่าเทศบาลนะรดน้ำเขาก็จะ
รดน้ำก็จะเลอะลงใช่ไหม
เลอะลงไป
ใช่ครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจาก landscape ที่จะช่วยบรรเทาตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยคนยังต้องช่วยด้วยนะครับเมื่อกี้
อืม
ค่ะ
อาจารย์ตอมพูดถึงเขตเขาเรียกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเช่นเทศบาลถ้าอยู่ในกรุงเทพก็จะเป็นกทมเนาะนะครับ
อืม
ค่ะ
เวลามาลดน้ำเนี่ยการลดน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยชะล้างฝุ่น PM 2.5 ออกจากต้นไม้ได้ด้วย
อืม
หากไม่ช่วยเขานะครับต้นไม้เนี่ยหายใจทางใบทางปากใบนะครับถ้าไม่ช่วยเขาเนี่ยเขาอาจจะหายใจได้ลำบาก
อ่าต่อไป ครับ
อืม
ต้นไม้ก็คือสิ่งมีชีวิตของเราเนี่ยแหละเหมือนเรานี่แหละครับ
ครับ
หากเราไม่ได้ช่วยเขาประสิทธิภาพในเรื่องของการจะช่วยเราในการลดมลพิษเนี่ยในเรื่อง
อืม
PM 2.5 ก็จะน้อยลงนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ ก็ตะกี้พูดถึงเกาะกลางเนี่ยนะผม ก็อยากจะพูดอะไรบางอย่างนะแต่ไม่รู้ผมพูดได้ไหม
อืม อ่า
อาจารย์พอจะจำพี่ยักษ์พอจำได้ไหมไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเกาะกลางครับ
อ๋อเกาะกลางของเราใช่ไหม
ของเราเนี่ยครับ
อ๋อ
จะปลูกโป๊ยเซียน
เอ้ย
ค่ะ
มันเป็นต้นโป๊ยเซียนนี่คือผมงงจริงๆนะ
อ่า เออ
มันโอ้โหแบบ นึกคิดยังไงนะครับ เพราะว่าต้นโป๊ยเซียนมันจะมีลำต้นมันจะเหมือนว่าอมน้ำเนาะ
นึก มีหนามอมน้ำมีหนาม
อมน้ำครับก็แห้งไป
เออ
อ่า
หรือเขาต้องการเป็นฮวงจุ้ยอะไรป่ะครับ
ครับ
ก็น่าจะ
<laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ
เป็นหลักความเชื่อ
หลักความเชื่อใช่ไหม
ก็อาจจะผมเดาว่าเขาคงไม่ให้แบบมีหนามแล้วคนจะไม่ข้ามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เนาะคนกลัวไม่ข้าม
อ่า โอ้
เอออาจเป็นไป
ศิลปะ
นะครับ
ได้อาจเป็นไปได้นะครับ
ตอนนี้มันก็คงตายกันไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นตรงนี้มีสิ่งสำคัญนะผมว่ามันสิ้นเปลืองอะเนาะแต่ถ้าเกิดพอทำแล้วมันตายนะครับเดี๋ยวกลับมาเรื่องของเราดีกว่าเราจะพูดไปไกลเลยนะ
ครับ ใช่ ครับ <laughs> เดี๋ยวจะโดนฟ้องนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนฟ้องเอานะฮะ
คราวนี้กลับมาเรื่อง landscape เนี่ยอาจารย์ ผมกำลังจะถามอาจารย์อย่างนี้ว่า ในฐานะที่เราเป็นภูมิสถาปนิกอย่างเงี้ยนะครับเป็นนักออกแบบ
ครับ
landscape พูดง่ายๆนะครับ
อ่า
มุมมองของอาจารย์ในการเราจะออกแบบ landscape ในอนาคตเนี่ย
อ่า
เราจะคำนึงถึงเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
คำนึงถึงเรื่องอะไร
เพราะว่าเราหัวข้อเราคือ landscape ในอนาคตเนาะ
ค่ะ
ครับ อ่านี่ขอตอบอาจารย์อะตอมอย่างนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้ถ้าพูดว่า landscape อนาคตมันอาจจะดูกว้างไปหน่อยแต่อาจารย์ขอโฟกัสมาที่โควิดแล้วกันนะครับว่าอนาคตเนี่ยหากเราจะออกแบบพื้นที่ภายนอกอาคารนะฮะ
อ่า
landscape คือพื้นที่ภายนอกอาคารนะครับแต่ว่าเราเห็นอาคารเป็นองค์ประกอบหนึ่งใน landscape มันก็ใช่อยู่นะครับทีนี้อาจจะต้องคิดแล้วว่า พื้นที่ภายนอกอาคารเนี่ยทำยังไงนะครับถึงจะลดการอะไรนะฮะการติดของโควิดนะฮะให้ลดการสัมผัสคนได้มากที่สุดนะฮะ
ครับ อืม
อะไรที่เราเห็นเช่นม้านั่งอาจจะไม่มีที่เท้าแขนแล้วเพื่อลดอะไรฮะลดการจับ
อืม
อ่
ค่ะ
การสัมผัสเพราะว่าโควิดเนี่ยนะครับ
า ครับ
เขาเรียกว่าอันนี้จากที่ผมศึกษามานะอาจารย์บุ๋มศึกษามานะเขาบอกว่าอ่านมาแล้วกันอย่าเรียกว่าศึกษามันดูดีเกินไป เรียกว่าอ่านมา
<laughs>
ค่ะ
ผมอ่านมาแล้วก็จำมาเขาบอกว่าคุณภาพของโควิดเนี่ยมันไม่สามารถลอยหรือแพร่กระจายไปได้ไกลเกิน2เมตร
อ๋
นะครับมันเป็นอนุภาค
อืม
อ
ใหญ่ฉะนั้นเวลาเราพูดเนี่ยมันอาจจะตกอยู่แถวๆเรานี่แหละนะครับ
ค่ะ
หรือตกอยู่แถวๆเสื้อผ้าเราอยู่แถวๆขอบโต๊ะนะฮะ
อืม
ยกตัวอย่าง เก้าอี้สนามตัวหนึ่งมีที่เท้าแขน
อืม
อาจารย์ผมพูดไปไม่ใส่แมสพอพูดไปเสร็จปุ๊บ ไม่พอฮะจามด้วยพอจามเสร็จอาจารย์ก็เอามือนี่ เช็ดหน้าตัวเองพอเช็ดเสร็จปุ๊บมีเพื่อนมาเรียกอ้าวอาจารย์บุ๋มไปเดี๋ยวเราไปวิ่งต่อดีกว่าอาจารย์ก็จะลุกขึ้นอาจารย์สามารถยืนตรงได้เลยไหมอาจจะไม่
อ่า
คือคนที่
อ๋อ
อาจารย์ก็ต้องจับ
ต้องเอามือมาเท้าก่อน
เออใช่ใช่
เท้าแขนยืนขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่
เออ
ต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เออ
แล้วมือที่อาจารย์ปาดหน้าอาจารย์มาที่ปากจมูกปากอาจารย์มาที่นะมันไปสัมผัสที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคนที่นั่งอาจารย์อะตอมมาเดินต่อ
อืม
อาจารย์อะตอมมานั่งเก้าอี้ตัวนี้
ครับ
ถามอาจารย์อะตอมหน่อยอาจารย์อะตอมมายืนตรงแล้วนั่งลงเลยได้ไหม
ก็ต้องเออ
ลองดูซิ มันก็ต้อง จับก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ถ้าเดินมาปุ๊บหย่อนก้นนั่งลงเลยแสดงว่าแข็งแรงมาก
เอ้ยมันคงจะเป็นแบบมาแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบ
มันเจ็บก้นมันจะเจ็บก้นไหมมันก็ต้องมีการพยุงก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเรื่องง่ายๆใกล้ๆตัวฮะดีไซน์ฉะนั้นดีไซน์เนี่ยอาจจะต้อง
ครับ
ลดเป็นการตอบรับหรือลดพฤติกรรมคนที่จะเป็นการส่งต่อในเรื่องของ
ครับ
โรคระบาดได้แล้ว เก้าอี้นั่งนะครับใน landscape เขาเรียก planter box เนาะที่จะทำรอบต้นไม้ยาวๆเนี่ย
อ่า
อาจจะต้องลดทอนลงให้มันเป็นระยะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนมากขึ้นเพื่อ
อ๋อ
เป็น
จะไม่ให้
ค่ะ
ก้อนของ
นั่งมาติดกัน
ของใครของมัน
ของใครของมันอย่างนี้นั่นคือ
นั้นพูดง่าย
landscape ที่มันต้องเปลี่ยนไปปรับตามรูปแบบ
ๆครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันคงปฏิเสธไม่ได้ว่าถึงแม้โควิดจะระบาดจะแพร่ระบาดอยู่
อืม
มันคงจะไม่ ออกแบบในสวนสาธารณะไม่ให้มีม้านั่งเลยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่รูปแบบของม้านั่งนั้นต้องเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับเพื่อลดการส่งต่อโรคอย่างที่อาจารย์บุ๋มได้ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้
อืม ครับ
นะครับหรือลานกิจกรรมบางอย่างนะฮะถ้าในกรณีปกตินะครับอาจจะมีในสวนสาธารณะเป็นลานใหญ่ได้เพื่อจุคนได้เยอะ แต่ด้วยโควิดนะฮะเราจะมองเห็นแล้วว่าลานพวกนี้มันก็สร้างโอกาสในการแพร่เชื้อได้เหมือนกันฉะนั้นลานตรงนี้อาจจะต้องหดขนาดเล็กลงไหมแล้วแทนที่จะมีลานอยู่ลานเดียวเนี่ยสามารถหดลงแล้วก็กระจายในลานลักษณะนี้ออกไปเป็นหลายๆลานได้ไหมก็จะเป็นการลดจำนวนคนที่จะมารวมตัวกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่พยายามสร้างภาพให้เห็น
อืม มันเหมือนเป็นการเพราะว่าทำพื้นที่ให้มันคอมแพค ให้มันเล็กลงแต่
ครับผม
ก็มีพยายามกระจายกลุ่ม
ใช่เพื่อลดความแออัดใช่ครับลดความแออัดใช่ครับ
พูดง่ายๆเพื่อไม่ให้มัน อยู่กลุ่มเดียว เออนี่ก็เป็นวิธีที่ถือว่าน่าจะ ใช้ได้ดีนะผมว่า
ครับครับผม
เพราะว่าเหมือนตอนนี้เองถ้าในส่วนตัวมุมมองคิดว่าถ้าจะให้คนมาปรับพฤติกรรมตัวเองเลยเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ยากนิดนึงเพราะว่าเราอยู่กับความเคยชิน
อืม
ใช่ครับ
เหมือนที่อาจารย์หนุ่มบอกว่าถ้าเกิดว่าเก้าอี้มีพนักพิงมี
อืม
ที่จับเราก็จะจับแล้วก็จะพิงแต่ถ้ามันบังคับว่ามันไม่มีที่พิงมันไม่มีที่จับเราก็คงไม่จับไม่พิงเพราะงั้นอันนี้คงต้องเป็นหน้าที่ของนักออกแบบด้วย
อืม อืม อ่า นักออกแบบ
<laughs> ที่ต้องแบบพยายามออกแบบอะไรออกมา
ใช่ครับ
อืม
เพื่อช่วยปรับพฤติกรรมของคนด้วยถูกไหมคะอาจารย์
ครับ อ่าใช่ถูกครับถูกครับเพราะว่าทั้งนี้นั้นที่ปิยะเสริมเนี่ยอันนี้ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่า นักออกแบบก่อนจะออกแบบได้ต้องศึกษาพฤติกรรมคนเหมือนที่อาจารย์บุ๋มยกอย่าง
ค่ะ
อ่า
เนี่ยจะนั่งก่อนมันต้องมีการจับบ้างแหละ
อืม
เรากำลังโทรศัพท์อยู่เราไม่สามารถที่จะหย่อนก้นลงไปได้ทันทีเลยมันอาจจะต้องมีการคว้ามีการจับอะไรบางอย่างเพื่อพยุงตัวก่อนแล้วก็นั่งลงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอนักออกแบบรู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทำยังไงถึงจะให้คนนั่งลงโดยที่ไม่มีการจับฉะนั้นเก้าอี้ต้องมีระดับสูงขึ้นไหมเพื่อลดระยะห่างที่จะเอาการหย่อนก้นลงมา
อืม หย่อนก้นลง <laughs> ค่ะ
แล้วก็ขาเนี่ยอาจจะไม่ทอดอย่างนี้นั่งอยู่แบบชั่วคราวออกแบบให้เขาได้นั่งแค่ชั่วคราวนั้นไม่ได้
อืมอืม
สร้างโอกาสให้เขาได้มาคุยกันยาวๆแบบนี้นะครับนั่งคุยกันแป๊บเดียวแล้วไปที่อื่นแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการช่วยลดช่วยแพร่ลงและที่สำคัญที่สุดนะครับการออกแบบ
อืม
landscape ภายนอกเนี่ย มันต้องมีการระบายอากาศที่ดีด้วยนะครับ
อืม
ถ้าไม่ระบายอากาศที่ดีทำไงฮะพูดไป กระจายอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า
คนอื่น
หรือ
ค่ะ
จะเดินเข้ามา
มีสักคน
อืม
ต้องมีการระบายถ่ายเทอากาศที่ดีด้วย
ค่ะ
เราทำรายการอยู่ในห้องสตูดิโอ exhibition ของคณะเนาะเราใช้ระบบแอร์ถ้าไม่เปิดก็ไม่เราก็ร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ หายใจไม่ออก
ฉะนั้นแอร์ก็เป็นตัวหนึ่งในการเร่งอะไรนะเร่งให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อได้นะครับฉะนั้นข้างนอกเหมือนกันครับทำยังไงก็ได้ให้ดูโปร่งดูโล่งและการระบายอากาศได้ดีก็จะลดอัตราการเสี่ยงของอะไรฮะ
ค่ะ อืม
ของการแพร่ระบาดของโควิดที่เกี่ยวข้องกับ landscape ตรงนี้ได้นะครับอันนี้พอจะเห็นภาพนะครับ
น่าเห็นภาพ
ก็เราก็ฟังอาจารย์บุ๋มเล่ามาพอสมควรแล้วนะคะแต่ก็ทั้งในมุมมองของบุคคลทั่วไปด้วยแล้วก็มุมมองของนักออกแบบด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะคะสาระดีๆเกี่ยวกับ
อืม
landscape ยังมีอีกเยอะเลยแต่ว่าขอพักฟังเพลงสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาในเบรกที่2ค่ะ
ครับ